สวัสดีครับผมเดี่ยวนะครับวันนี้อยู่กับพี่หยีแล้วก็พี่เบิร์ดนะครับพี่หยีกับพี่เบิร์ดก็ เอา Little Red มาลงที่นครสวรรค์นะครับก่อนอื่นอยากถามก่อนว่าพี่หยีกับพี่เบิร์ดทำอะไรกันมาก่อนบ้างครับก่อนหน้านี้
พี่ทำงานประจำอยู่ค่ะทำงานประจำใช่
พี่เบิร์ดทำงานประจำอยู่โอเค
พี่ก็
ส่วน
มีร้านอาหารแบบสไตล์ homemade ค่ะ
อ๋อโอเคได้ครับตอนนั้นอะไรโดนใจให้ขับรถจากนครสวรรค์ไปกินถึงกรุงเทพครับพี่
วันหนึ่งพอเรา มีร้านอาหารอยู่ในบ้านที่หนึ่งใช่ไหมแล้วน้องสาวก็มาคุยเพราะว่าเขาใกล้แหละอายุเยอะเดี๋ยวเบื่อเบื่องานประจำน้องคนเราอาชีพมันต้องมีสองขาเนาะก็คุยกันอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
เราก็เลยบอกเดี๋ยวค่อยๆดูตอนแรกก็ไปดูอันนู้นอันนี้ เสร็จแล้วมาลงก็มันอาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์ถ้าเป็นพวกขนมน้ำหวานเหมือนพวกอาหารอะไรอะบิงซูสไตล์ไต้หวันอะไรเงี้ยไม่เหมาะ
ครับ
ก็เลยเอาดูดูจนมาปรึกษาน้องไปเจอแล้วพิซซ่าเตาถ่าน
ครับ
ก็ปรึกษากับเบิร์ตปรึกษากับน้องสาวเบิร์ตเขาไม่พูดอะไรมากเอาเลยจีเอาเลยพอบอกพิซซ่าเตาถ่านเอาเลยคนนี้เขาสไตล์แบบเอาเลย
ครับ ครับ
เราบอกเดี๋ยวคุณเดี่ยวก็ติดต่อตื้อๆเพราะเราไปเจอคุณเดี่ยวใน IG เพราะด้วยความที่เราก็ค้นหาข้อมูลจะเอาอะไรที่มันเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้เนาะที่มันต้องร้อนต้องแบบสามารถส่ง
ครับ ครับ
delivery ได้
ครับ
แล้วก็คนที่ทานก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรทั้งสิ้นแล้วเราก็นครสวรรค์จะไม่มีเตาถ่านอันนี้สำคัญที่สุด
แต่ก็ต้องยอมรับว่าศึกษาข้อมูลมาเยอะเหมือนกัน
ครับ
ใช
นะคะกว่าจะมาอยู่ที่
่
Little Red
<laughs>
ใช่ต้องบอกว่าศึกษาข้อมูลมาเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วพิซซ่าพวกเตาถ่านเตาฟืนอะไรเงี้ยมันเยอะมีเยอะนะคะ
ครับ ครับ
แต่พอมาเจอของ Little Red พอเห็นแล้วโอเคนะคะโดยเฉพาะได้จะ
ดูลิง ก์กันนี่นะ
ใช่
นิว
นั่งดู
ใช่
ลิง
ลิงก์
ใช่
โอเค
กันที่คุณเดี่ยวส่งมาแล้ว
ใช่ อือฮะ
ครับ
สำคัญที่สุดก็คือ เจ้าของ Little Red
ถูกต้องค่ะ
เขินเลย
พอดูลิงก์เสร็จ
เจ้าของใช่ถูกต้อง
พอคุยอ๋อมันใช่เลยแบบมันคลิกกันง่ายมากเลยแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าทำธุรกิจไม่ได้แบบอะไรอะ ธุรกิจนำแบบเงินนำทุกอย่างไม่ใช่พอคุยกับคุณเดี่ยวเนี่ยมันเหมือนเฮ้ยเรามาอยู่ในครอบครัว พิซซ่าเตาถ่านเนี่ย Little Red Oven
ครับ
มีความรู้สึกเฮ้ยมันใช่คนเนี้ยยังบอกกับเบิร์ตเฮ้ยเขาไม่ธุรกิจจ๋าเขาเป็นอะไรที่คุยกันแล้วโอเคลงตัวเหมาะมากไม่ได้แบบเอาเงินนำหน้าเนี่ย
ขอบคุณครับผมจะลอยแล้วครับพี่
มันคือเรื่องจริงคือเรื่อง
อันนี้เรื่องจริง
<laughs> อืม
จริงคือ
ยิ่ง
ครับ
เรื่องจริง
พอมาทำปุ๊บยิ่งแบบเฮ้ยเราคือครอบครัวพิซซ่าเตาถ่านจริงใช่ใช่
ครับ
รู้สึกว่าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ว่าถึงแค่ว่าเจ้าของนะคะพอวันนี้พอมาทำจริงๆแล้วขึ้นมาเนี่ย แป้งคือคราวที่แล้วที่พี่หยีไปอ่ะพี่ไม่ได้ไป เขาก็จะกลับมาว่าเออตัวแป้งพิซซ่าเนี่ยเฮ้ยโอเคนะอะไรเงี้ยเราก็แค่ฟังเออแต่พอวันนี้ได้มาเจอของจริงก็ต้องบอกยอมรับว่าเออแป้งอร่อยจริงๆค่ะแล้วก็ไปกินที่อื่นมาเพราะด้วยเดิมก็เป็นคนชอบกินอยู่แล้วพอมาเจอเออยอมรับว่าอร่อยจริงค่ะนะคะ
ครับ โอเค แล้วพิซซ่ากะเพราวันนี้ที่ลองเป็นยังไงบ้างครับ
มันไม่น่าจะเข้ากันได้แต่มันเข้าอ่ะ
โอเค
<laughs> มันไม่น่าจะได้
เด็ดมาก
<laughs> ครับ
เหงื่อออกเลยค่ะเหงื่อออกแบบมีชีสมีแซ่บเผ็ดร้อนเออ
เหงื่อออก ครับ
แล้วมันมีชีสทำให้แบบเออเฮ้ยโอเคมากเข้ากันไม่น่าเชื่อ
ครับ
อืม
คราวนี้ อยากขอเป็นไอเดียเผื่อเจ้าที่อื่นอยากจะแบบเหมือน ทำตามพี่หยีกับพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยครับพี่หยีกับพี่เบิร์ดมีวางแผนว่าแบบเหมือนอยากจะโปรโมทยังไงบ้างในนครสวรรค์อะไรประมาณเนี้ยครับเผื่อแบบ ที่อื่นจังหวัดอื่นอยากจะเอาไอเดียนี้ไปใช้อะไรประมาณเนี้ยครับสั้นๆก็ได้ครับนี่ อันดับแรก
โปรโมทนะคะ
โปรโมทโปรโมท
ง่ายเลยก็ต้องคนใกล้ตัวก่อนอะทาง
ตลาด
Facebook ทาง IG ทางไลน์เราก็ต้องลงอย่างน้อยๆเพื่อนเนี่ยมีเป็นพันสองพันคนก็ต้องเห็นหมด
ครับ โอเค
เริ่มจาก Facebook ก่อนเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับก็คือพูดง่ายๆใช้โซเชียลมีเดียให้เป็น
ค่ะ ใช่ใช้โซเชี
ใช่
ประโยชน์
ใช่
ยลถูกต้องค่ะ
ใช่
สุดยอดทันสมัยมากเลยครับก็วันนี้กวนพี่หยีกับพี่เบิร์ดแค่นี้ครับแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
ตอนที่ร้านครบเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่มาเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งครับขอบคุณคร
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะโอเค
ขอบั
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณค่ะสวัสดีค่ะ